ครับ สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับเว็บ thaizoom.com นะครับก็จะมารีวิว กล้อง 360 องศานะครับ VR360 นะครับ รองรับโปรโตคอล Onvif นะครับ เราจะมารีวิวว่าของเราเนี่ยจูน Onvif ติดกับเครื่องบันทึก Onvif ติดหรือไม่นะครับ เพราะว่ากล้องตลาดทั่วไปนะครับ บางตัวบางรุ่นนะครับ โฆษณา Onvif นะครับ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะไป จูนOnvif ติดกับเครื่องบันทึกได้นะครับ สำหรับรุ่นที่เราจำหน่ายนี้นะครับรองรับ memory 128 จิกนะครับสามารถบันทึกถ้าใส่ memory เนี่ยก็บันทึกได้เป็นเดือนเลยนะครับ ภาพพร้อมเสียงนะครับ ตัวนี้ความละเอียด 3 ล้านพิกเซลนะครับ ตอนนี้ตลาดทั่วไปก็อยู่ที่1ล้านนะครับที่ขายทั่วๆไปนะครับ แต่ของเราเนี่ย3ล้านพิกเซลนะครับเป็นรูปแบบใหม่นะครับ เป็นรูปกลมแบบที่เห็นนะครับ รูปร่างหน้าตาค่อนข้าง modern นิดนึงนะครับ วัสดุการใช้ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ดูสวยงามนะครับ ด้านข้างมีใส่ memory card ได้นะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับ สำหรับตัวกล้อง 360 องศานะครับ เราได้ต่อ เสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ ต่อกับปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องบันทึกด้วยก็เช่นกันครับ ส่วนเครื่องบันทึกเรานะครับ เครื่องบันทึกของ THZ ของเรานี้นะครับ ต่อกับสายแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเครื่องบันทึกนะครับจะจูน Onvif ติดหรือเปล่านะครับ ครับ เรามาดูต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมหันกล้องนะครับโฟกัสมาที่จอนะครับ จอต่อ กับเครื่องบันทึก Onvif นะครับ ผ่านสายเคเบิล HDMI นะครับผม ก็ เช่นเดิมครับ เราคลิกขวาที่เครื่องบันทึก Onvif นะครับ สำหรับใครที่เปิดมาแล้วไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ หรือไม่ใช่ภาษาไทย ถ้าอ่านไม่ออกนะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ มาที่ System Setting นะครับ เป็นรูปบ้านนะครับ คลิกไปแล้วก็แท็บแรกเลยนะครับ เลือกเราจะเห็นว่าแท็บแรกถ้าเราอ่านไม่ออกนะครับ เลือกอันที่ 3 นะครับ Language แล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม โอเค เรา cancel ไปก่อนนะครับ สำหรับเครื่องบันทึกรุ่นนี้นะครับ user password นะครับ default มาจากโรงงานก็เป็น admin admin นะครับ ถ้า บางตัวก็เป็น admin แล้วก็ password ไม่ต้องใส่นะครับ ว่างๆไว้เลยนะครับ เราเปลี่ยนทีหลังได้ครับผม โอเค เรามาลอง ดึงภาพจากกล้อง 360 องศา รุ่นใหม่ชิปหัวเว่ยของเราเข้าเครื่อง Onvif กันนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ Video Manage นะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บ เห็นเลยครับ IP 12192.168.1.121 นะครับ ชื่อ P4 นะครับ คือเป็น default มาจากโรงงานนะครับ โปรโตคอล นะครับ ก็จะโชว์โปรโตคอลเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ ใช้การ เชื่อมต่อผ่านโปรโตคอล Onvif นะครับผม เราลอง refresh ดูนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูซิว่า จะใช้เวลา Refresh ใหม่ นานหรือเปล่านะครับ โอเค refresh นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับก็ขึ้นมานะครับ ก็เป็นกล้องตัวเดิมนะครับ โอเค เราก็วิธีเดิมครับ add one นะครับ หลังจาก add one ปุ๊บนะครับ นะฮะสังเกตแล้วภาพมาละ add one ก็คือ เอาภาพดึงมาไว้ ในส่วนของข้างล่างก็คือ ในส่วนของที่จะมาแสดงหน้าจอนะครับ เครื่องบันทึก THZ Recorder เครื่องนี้นะครับ บันทึก Onvif เครื่องนี้นะครับ รองรับกล้องได้ 8 ตัวนะครับ หลังจาก add เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดโอเค เราจะเห็นว่าเครื่องบันทึกของเราเนี่ยนอกจากจะรองรับกล้อง IP Camera ทั่วไปแล้วนะครับ ยัง รองรับ กล้อง VR360 นะครับ หรือกล้อง IP ที่เป็น 360 องศาด้วยนะครับ เราลองอันนี้เป็นภาพเล็กจอเล็กนะครับ เขาก็จะบันทึกของเขาไปแบบนี้นะครับ เราลองมาดับเบิลคลิกดูจอใหญ่ นี่ฮะ เนื่องจากความละเอียดสูง นิดนึงครับ ก็ใช้เวลาโหลดนิดนึงนี่ฮะ เห็นไหมครับ ดูได้เหมือนกล้อง IP ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็มีเมนูเหมือนบนมือถือเลยนะครับ นี่ฮะ จะแบ่งกี่จอนะครับ เขา detect เจอว่า กล้องนี้เนี่ยเป็นกล้อง 360 องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูมันก็จะแปลกแปลกไปนะครับ ต่างไปจากกล้อง IP Camera ทั่วๆไปนะครับ ฮะเมาส์สามารถคลิกเลื่อนได้ด้วยนะคลิกเลื่อนดูได้ด้วยนะฮะเหมือนบนมือถือเลย นะฮะเห็นไหมครับ รองรับ เข้ากันได้กับเครื่องบันทึก Onvif นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีเครื่องบันทึก Onvif นะครับ สามารถสั่งจากของเราได้นะครับ ซึ่งมัน ก็จะ sync กันมาก ๆ เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ อันนี้คือผมหันไปข้างผนัง เนื่องจากว่าห้องที่ผมใช้ test อยู่เนี่ยนะครับ เพดานมัน ค่อนข้างต่ำนะครับ มันก็อาจจะมองไม่ถนัดนี่ฮะ โอเค เราได้ test กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะออก จาก โหมดนี้ฮะ สรุปก็คือกล้อง VR360 ของเราที่เราจำหน่าย รุ่น 3 ล้าน พิกเซลนะครับ สามารถรองรับโปรโตคอล Onvif ได้จริงนะครับผม ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บ thaizoom.com นะครับ หรือโทรศัพท์เข้ามาถามเราได้นะครับ โดยเบอร์โทรดูจากหน้าเว็บ หรือไลน์เข้ามาถามก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าอยากได้เครื่องบันทึกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้เช่นกันครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ